เดี๋ยวว่าไปเองเอาละขอบใจมาก ไปอีกหนึ่งเช้า นะของปชสอง ทุกๆครั้ง ทุกๆสัปดาห์ ในช่วงของงานซ่อม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจริงๆแล้ว มันมีให้เราซ่อมมากมาย มันมีให้เราได้ ศึกษา วันนี้ นะเช้านี้ฝนตกฟ้าครึ้ม แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเรียนการสอน รับครูทำคลิปให้พวกเรา ได้เข้าใจ พวกเราโชคดีที่มีหนังสือ และครูให้พวกเราเปิดหนังสือหน้าที่ ให้พวกเราเปิดหนังสือหน้าที่ สามร้อยสามสิบสอง นะในบทที่สิบเจ็ดว่าด้วยเรื่อง ของเครื่องซักผ้า อัตโนมัติ และเจ้าเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเนี่ยถือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความจำเป็นในครัวเรือนไปเสียแล้วในปัจจุบัน เนื่องจากโครงสร้างของอาคารอยู่อาศัย นะมันเปลี่ยนไป เป็นคอนโดมิเนียม เป็น อพาร์ตเมนต์ เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราจะมา นั่งซักผ้าอย่างโบราณมันคงไม่มีแล้ว ในส่วนของเครื่องซักผ้า จริงๆแล้ว นะครูเองจะอธิบายให้พวกเราฟัง นะคร่าวๆนะว่าเครื่องซักผ้านั้นแท้ที่จริงแล้ว นะมันมีหัวใจของมัน ก็คือเจ้าแผง control แล้วก็มีมอเตอร์ อธิบายให้พวกเราฟังคร่าวๆก่อนเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ มันมีสองชนิด เมื่อก่อนนี้เราจะมีเครื่องซักผ้าสองถัง โดยใช้มอเตอร์สองตัว ตัวหนึ่งเป็นตัวปั่นซักอีกตัวหนึ่งเป็นตัว ปั่นแห้ง แล้วใช้ลาน เป็นตัวตั้ง เวลา ในการซัก เมื่อ เราเดวน้ำทิ้งในส่วนของการซักเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องย้ายผ้ามาไว้ถังปั่นแห้ง อันนี้ ถือว่าเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าแต่ว่าการใช้งานง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ แล้วเราเปิดหนังสือหน้าต่อไป เราจะพบว่าที่แผง control แล้วของเครื่องรุ่นเก่า มันยังมีทั้งปล่อยน้ำทิ้ง ปล่อยน้ำเข้า แล้วก็ตั้งเวลา แต่ซึ่งไม่ได้ยุ่งยากเลยระบบเก่าเนี่ยใช้งานได้ได้ได้ค่อนข้างจะง่าย แต่ปัจจุบันนี้ มันมีฟอสซี่ นะฟอสซี่ก็คือเครื่องซักผ้า ที่มีถังเดียว ทำงานได้ทั้งซักด้วยและปั่นแห้งด้วย ไอ้เจ้า Flushing ดังกล่าวเนี่ยหัวใจของมันอยู่ที่แผงควบคุม นะครับงานซ่อมถ้าแผงควบคุมอันหนึ่งอันใดแต่ชำรุดเราจะต้องเปลี่ยนทั้งแผงเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเป็นนักศึกษา เราจะต้องรู้ว่า มันไม่ทำงานเนี่ยเพราะเหตุใด แล้วก็ในเครื่องซักผ้าที่ครูได้บอกนะครับว่าถังเดียวมีทั้งฝาหน้าแล้วก็มีทั้งฝาบน ซึ่งปัจจุบันนี้ที่นิยมใช้ที่สุดก็คือฝาบน นะฝาบนเราตั้งเซตเวลาทีเดียวเลย นะประมาณ สี่ถึงห้า นาทีตั้งแต่กระบวนเปิดน้ำเข้าเปิดน้ำออกแล้วก็ปั่นแห้งประมาณ สี่ถึงห้า นาทีซึ่งมันก็ต้องต้องต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในส่วนของพวกเราเวลาที่เราเจอข้อบกพร่องของเครื่องซักผ้า หนึ่งเลยหมุนช้าไม่หมุน เราเปิดฝาหลังดูสายพาน เราเปิดฝาหลังดู ว่ามันมีอะไรเข้าไปอุด ในวาล์วน้ำทิ้งหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญที่ผู้ซักไม่ได้เก็บออกไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด ในส่วนของเครื่องซักผ้า ที่ครูได้พูดให้ฟังนะครับว่า เรา สามารถที่จะตรวจเช็คอาการ ได้ง่ายๆแล้วอุปกรณ์ต่างๆอย่างที่ครูได้บอกนะครับว่า ท่อระบายน้ำออกวาล์วระบายน้ำเข้า มันใช้ระบบ Flushing ก็คือ ทำงานโดยอัตโนมัติ นะซึ่งโครงสร้างส่วนประกอบทั่วๆไป นะของเครื่องซักผ้า ก็จะมีอยู่เราเปิดไปหน้าที่สามร้อยสี่สิบ เราจะเห็นเครื่องซักผ้าฝาบน เห็นไหมเครื่องซักผ้าฝาบนเครื่องเดียวใช้ capacitor มอเตอร์เป็นตัวเป็นตัวขับ นะอีกอันหนึ่งทางด้านขวามือหน้าสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าเป็นเครื่องซักผ้าสองถัง นะในส่วนของการ ปั่นแห้งในส่วนของการ ใช้งาน นะเราสามารถที่จะ ใช้ได้ นะโดย เราอ่านจากคู่มือของเครื่องแต่แท้ที่จริงแล้วคุณเชื่อว่าพวกเราเติบโตมาเราก็เห็นแล้วเครื่องซักผ้าแล้วมันเป็นอย่างไร การใช้งานการดูแลการบำรุงรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์และครูได้บอกไปแล้วว่า capacitor มอเตอร์ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันจะเสียมันจะชำรุดก็คือมอเตอร์หมุนช้า capacitor เสื่อมสภาพอันนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของเครื่องซักผ้าอย่างที่ครูได้กล่าวไปแล้วให้นักศึกษาดูรายละเอียดในหนังสือ นะไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด หัวกรอง หรือ การใช้งานอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับ เครื่องซักผ้าดังกล่าว นะครับการทำความสะอาดตัวกรองไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่า line filter เราจะต้องดูอย่างไรบ้าง นะการต่อสายดินเครื่องซักผ้ามีความจำเป็นอย่างยิ่งเลย และข้อแนะนำ และข้อควรระวังในการใช้งาน เราไปดูหน้าที่สามร้อย ห้าสิบ แล้วไปดูหน้าที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดวิธีการใช้งานของ เครื่องซักผ้าดังกล่าว และข้อควรระมัดระวังในขณะใช้งานนั้นอย่าเอามือแหย่เข้าไปแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี safety switch ถ้าเราเปิดฝาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมอเตอร์ก็จะจะหยุดทำงานทันที การบำรุงรักษาเครื่องซักผ้าทั่วๆไป นะ อย่างที่ครูได้บอกไปแล้วเราตรวจเช็คระบบ สายปลั๊ก เราตรวจเช็คมอเตอร์มันบกพร่องหรือไม่ แต่ถ้ามันบกพร่องในส่วนของการหมุนช้าหมุนเร็ว เราก็จะมองไปที่แผงควบคุม และแผงควบคุมเราเราเรา ดูได้ง่ายๆปัจจุบันนี้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แค่เป็นส่วนใหญ่ และแผงควบคุมถ้าเสียต้องเปลี่ยนทั้ง ทั้งแผงเลยนะครับเครื่องซักผ้าดูแลได้ไม่ยาก นะแล้วก็ การตรวจซ่อมแล้วก็การแก้ไขเครื่องซักผ้า เราไปดูหน้าที่สามร้อยห้าสิบสี่นะครับจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับอาการแล้วก็วิธีแก้ไขสาเหตุ และการตรวจซ่อมเราจะแก้ไขอย่างไรสาเหตุที่เกิดอาการดังกล่าวเกิดจากอะไร ครูใช้เวลามาพอสมควร นะเราศึกษารายละเอียดของเครื่องซักผ้าอย่างที่ครูบอกนะครับถังเดียวสองถัง ถังเดียวฝาบนแล้วก็ถังเดียวฝาหน้า เรารักษาเราทำแบบทดสอบและกิจกรรมการฝึกทักษะให้ครูด้วยนะครับรายละเอียดของเนื้อหา มันจะไปเกี่ยวกับ การดูแล นะรายละเอียดเกี่ยวกับการดูแลการใช้งานการบำรุงรักษาสาเหตุข้อบกพร่องและวิธีแก้ไขเราทำแบบหัดและแบบทดสอบหน้าที่สามร้อยห้าสิบให้ครูด้วยนะครับทั้งตอนหนึ่งตอนสองแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนที่สองเป็นกับคำอธิบายเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ นะเครื่องซักผ้าส่วนประกอบของเครื่องซักผ้ามีอะไรบ้างแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะมันคืออะไร นะให้พวกเรา ทำใบงาน ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจซ่อม ทำให้ละเอียดเลยครูจะเก็บหนังสือตรวจเนื่องจากว่าเราจะสิ้นสุดการเรียนการสอนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ย ตั้งใจ นะตั้งใจ ในการทำแบบหัดแล้วก็ตั้งใจในการเช็ครายละเอียดนะครับสำหรับวันนี้นะครูใช้เวลามาพอสมควรแค่นี้ละอย่าลืมเข้ามาเช็คชื่อกันด้วยนะครับ